สวัสดีครับเจอกับช่องเทมลบชัยกันเนาะ วันนี้เราก็ กำลังขับรถออกจากบ้านนะครับตอนนี้เวลาประมาณตีสองสามสิบสี่นาทีนะครับ เราจะไปเก็บมะเขือราดพริก นะครับ เดี๋ยวจะไปถึงฟาร์มก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ กำลังขับรถออกไปทำงานเนาะตอนนี้ก็เวลาประมาณตีสองนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงฟาร์มแล้วนะครับแต่ก็มีฝนตกเล็กน้อยนะครับ ก็มีคนบางคนเขาก็มากันแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางจากบ้านมานี่ก็ประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับ มันจะมัวหน่อยเนาะ ฝนก็จะกำลังจะตกปล่อยๆนะครับเราก็จะรอให้ฝนหยุดก่อน แล้วเราค่อยลงงานนะครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงฟาร์มแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมา เริ่มเก็บนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงฟาร์มแต่งตัวเตรียมตัวทำงานเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะมาส่องไฟแบบนี้ครับเก็บ วันนี้จะเอาทุกอย่างนะครับสีเขียว เอา size medium ขึ้นไปนะครับ เขียวใหญ่ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เราก็มาเป็นคนที่สองที่สามแล้วนะครับ นะครับครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสองชั่วโมงก็ ยี่สิบนาทีนะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บได้อีกหนึ่งเป็นหนึ่งบินแล้วนะครับ โอ้ภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็จะพยายามเดินช้าๆเนาะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บินละร้อยใช้เวลา สองชั่วโมงกับยี่สิบนาทีนะครับสำหรับผมเนาะผมก็ไม่เร็วมากเนาะ เราก็มายกเทใส่บินนี่ครับบินนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ ช่วงนี้เรทเงินลงนะครับ ก็ประมาณสอง สองพันสามห้าสิบนะครับตอนนี้นะเรทเงินมันลงเนาะ ครับเดี๋ยวเราจะสรุปยอดให้ดูว่าวันนี้ผมจะทำได้ทั้งหมดกี่บินครับเริ่มงานตีสาม นะครับ มันจะเปื้อนๆหน่อยโทรศัพท์เปื้อนนะครับขอโทษฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้เรามาเก็บมะเขือเนาะ ราดพริกเก็บหมดนะครับ นะครับ แล้วก็พี่วุฒิพี่นีเนาะ ฝนก็จะตกนะครับเร็วๆกันหน่อยครับตำรวจมาแล้ว ตำรวจจะสั่งหยุดหรือจะไปต่อก็ไม่รู้นะครับ
ฝากถึงทีมงานตื่นเต้น Channel เลยนะครับ
อ๋อนะครับมีคนฝากถึงตื่นเต้น Channel นะครับ
ดูนะครับถังติดถังเลยนะครับ คุณไปคุณพลาดแล้วครับตื่นเต้น
นี่
Channel
เอ่อพลาดแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ครับ แล้วก็เสือคิมนะครับ อีกคนครับฝากถึงเสือคิมด้วยเจอกันบันเดเบิร์ครับ
นี่ครับอนุกโลตื่นเต้น Channel นะครับเขาได้ไปตัดองุ่นนะครับ ก็เลยพาน้องเขามาเก็บแทนนะครับ
บินที่สามแล้วครับโรตื่นเต้น
บินที่สามครับโลตื่นเต้นเพิ่งขยุบเดียวนะครับ อันนี้ก็ผมก็บินสามแล้วนะครับ
ถ้าตื่นเต้นดูอยู่ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าไปเครียดเนาะหมูด้วยกันเนาะตื่นเต้นยังไงก็แบ่งให้น้องนุ่งนะครับ
เออ
นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเทพนพชัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ครับ เราจะใช้เบอร์ห้าสิบสองนะครับ นี่ครับ อันนี้บินที่หกครับ นี่ครับเราจะเริ่มบินที่เจ็ดนะครับ งามงามครับ เป็นปั้นเป็นปั้นเลยครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโลหัวนาเนาะ โอ้ว้าถังที่ถังเลยเนาะว้าทบถ่ายวันนี้ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับพี่น้อง นี่นะครับ สำหรับการเลี้ยงลูก ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะเราเก็บแต่สิ่งครับ ทุกอย่างนะครับวันนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับทีนี้เราจะพามาดูสวนมะเขือเทศ วันนี้เราเข้าบินที่ หกเต็มแล้วครับต่อไปบินที่เจ็ดนะ เหนื่อยมากครับวันนี้เหนื่อยมาก ฝากกดติดตามครับเป็นกองเป็นกองเลยครับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเทพนพชัยด้วยนะครับ บรรยากาศครับยามบ่ายสามแล้วเนาะ นั้นโลตื่นเต้น Channel นะครับตื่นเต้น Channel ไปตัดองุ่นแล้วนะครับก็ให้น้องเข้ามาแทน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มะเขือเทศออสเตรเลียเนาะ